คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนหรือส่งเสริมการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้น
สวัสดีครับพี่น้องครับผมมื้อนี้ก็จะพาพี่น้อง เอฟ ซี ไปตามต่อกับแนวทางเลขของพ่อหลองอำเภอเพ็ญเด้อครับผมครับมีพี่น้อง เอฟ ซี หลายท่านก็รอคอยอยู่เด้อครับผมมื้อนี้ก็ได้อ่าไปโทรไปหาพ่อครับผมเพราะว่าส่วนมากพ่อจะทำงานยามกลางเว็นเนาะพี่น้องเนาะยามมื้อแลงพ่อจังจะเข้าบ้านลางเที่ยเพิ่นก็นอนไวครับผมโทรไปหลายเที่ยพ่อก็รับแล้วก็บ่อยากไปกวนเพิ่นครับผมมื้อนี้ก็มีโอกาสดีก็เลยอ่าลองโทรไปหาพ่อก็พอดีก็ได้ตัวเลขมาแล้วเด้อครับผมพิจารณาเบิ่งเอาครับผมสำหรับเลขพ่อหลอง ครับก็จะก่อนที่เบิ่งแนวทางตัวเลขของพ่ออ่าลูกหลานเก่ามาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณพ่อเด้อครับผมที่เมตตาแนวทางให้กับลูกกับหลานครับผมส่งต่อให้พี่น้อง เอฟ ซี ก็อย่าลืมเด้อครับผมเป็นกำลังแรงใจให้กับเก่ามาแชร์ในเด้อครับพี่น้องกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจในเด้อครับผมไปเบิ่งแนวทางเลขพ่อหลองกันเลยครับ ลูกหลานเก่ามาเชียร์สวัสดีพ่อหลองเด้อครับผม
ครับครับ
เป็นยังไงพ่ออยู่ทางบ้านสบายดีบ่ครับผม
ครับครับครับฝนก็ตกดีฝนตกบ่เท่าเลย
โอ้เป็นแต่น้ำท่วมเนาะพ่อ
ครับครับครับ
ถือเลขดีบ่ครับผมช่วงนี้
โอ้ยก็ถือเลขเราทุกงวดนะแต่ว่ามันบ่ถือหลาย
อีกแล้ว
โตซื้อซื้อเก้าศูนย์มันออกศูนย์เก้าแล้วถึงสามพันตรงนั้น
โอ้ก็ได้ถือเลขนำตลอดเลยเนาะพ่อ
ครับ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 
แม่ก็ถือคือกันบ่ครับ
เนี่ยก็ถือตัวแล้วถือเก้าศูนย์แล้วก็สามมันก็เรากลับเลยพวก
โอ้กลับพร้อม กินข้าวแลงไปเลยพ่อนี่
โอ้ยได้เจียงน้ำไว้กินแล้วก็นั่งเล่นอยู่ในร้าน
ครับ นอนฟัง
ฟังเสียงฝนเนี่ย
นอนฟังเสียงฝนอยู่เนาะพ่อ
ครับครับครับ
น้ำจะท่วม จังไดเนาะคือน้ำคือดีแต่ฝนไหมพ่อ
โอ้ฝนตกมาเศร้าอยู่ว่า
ครับ อันคือเก่าเด้อพ่ออันลูกกับมา อ่าตามต่อแนวทางเลขของพ่อคือเก่าครับผม พี่น้องพี่น้องเพิ่นก็อยากให้มาตามเพราะว่าเลขพ่อก็
ครับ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  โอ้
ถือว่าเป็นสูตรโบราณครับ น่าสนใจ
ครับครับ
เดี๋ยวลูกจะตั้งขีดเส้นไว้เด้อพ่อบาดนี้
ได้ ครับครับครับ
ครับผม
เฮาเฮาเฮาเฮ็ดจังซี่ดีกว่า
เฮ็ดจังไดพ่อ
เฮาเล่นอย่างอื่นได้คุมื้อ
มีการปรับปรุงเนาะพ่อเนาะปรับปรุงสูตร
ครับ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  เฮาตั้งสมมุติว่าพวกนั้นก็มันเลขติด เลขมันบ่ติดแต่ละเลขสองจังซี่ วันนี้เลขเฮาต้องต้องตั้งไว้เลข
ครับผม ตั้งเลข
เอาต้อง เอาต้องตั้งเลข ตั้งเลขกันนะ ดับไว้รถนะ
ตั้งเลขดับจังไดครับผม
เอาต้องตั้งกัน สมมติว่าเลขงวดนี้มัน มันออก ที่สองเนาะ
ครับผม
ที่สองเลขที่มันจะตรงกันกับเลขสอง เอาต้องตั้งสองสามสี่ห้า
สอง
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดไว้
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดไว้ครับผม
แล้วแปดเก้าศูนย์ แปดเก้าศูนย์หนึ่งที่เซ่
แปดเก้าศูนย์หนึ่งสื่อใส่
ครับ
ก็คือแถวล่างขึ้นไปใส่ข้างบนบ่พอ
ครับ
มันมันสิเป็นหลายตัวที่พอเอาที่ว่าพอมักที่ว่าที่มันเด่นมากจังสิพอ
เอาต้องเอาต้องถือแต่เลขวิ่งเอา เลขวิ่งเอางวดนี้มัน
อ๋อ
สองกับสาม
เลขวิ่งงวดนี้สองกับสามบ่พอ
ครับ
อันเลขเด่นเลยครับผมบาดนี้
เลขเด่นมัน เอาก็ เอาแปดเก้าศูนย์หนึ่งตีใส่ ตีไปใส่เลขสองกับเลขสามน่ะศูนย์สองศูนย์สามมันน่ะศูนย์สามมันน่ะ
บ่ อ๋อ ความหมายก็คือว่าเลขทางใต้นี่คือเลขสีออกอยู่แล้วบ่พอ
ครับครับครับ
ที่พ่อ มันเป็นสูตรเลขที่ต้องมาบ่ครับผมข้างล่างนี่
ครับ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 
บัดนี้เอาไปซื้อใส่เลขวิ่งพอ งวดนี้สองกับสาม
แค่นั้น ครับ
ในใจพ่อนี่สองกับสามนี่มักตัวใดแห้งครับผม
โอ้มักสุดๆขันปูมากก็เป็นเลขสองขันจีบมากก็เป็นเลขสามมันเลขสอง
อ๋อ มันเป็นเลขธรรมาคูสิเป็นสอง ธรรมาคีจะเป็นสาม
ครับ เอาเอาตั้งเลขโตก็ได้ สี่เก้าสามแปดหนึ่งไว้ได้ด้วย
สี่เก้าสามแปดหนึ่ง
ครับ
ครับผม แล้วก็สองสามมันพ่อ
บาทนี้เอาศูนย์สอง ศูนย์สองหกเจ็ดห้าไว้ตั้งใจ
ศูนย์สองหกเจ็ดห้า ครับผม
นี่แหละจะโกมัน เลขมันนี่มันวิ่งมาสองกับสาม เนี่ย
เอาปกติเลขเลขตั้งหลักพอมันจะเป็นเลขที่อยู่เส้นทั้งไต่ทั้งหลังบ่แม่นบ่พ่อ
ครับครับครับ
เลขทั้งหลัง
เอาตั้งสี่ เอาตั้งสี่เก้าสามแปดหนึ่งไว้
ก็แสดงว่ามันมันวิ่งแปดกับหนึ่งตัวนี้
ครับครับวิ่งแปดกับหนึ่ง
พอหลง แต่ว่าไอ้สองกับสามนี่คือเลขเลขเด่น
ครับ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 
อ๋อลูกเข้าใจแล้วบาดนี้
ครับครับอย่างนั้นแหละ
แม่นครับ <laughs> ลูกลูกจำได้ว่าพ่อให้เขียนแบบนี้บัด แปดกับหนึ่งมันจะเป็นเลขวิ่งบัดนี้ เลขเด่นมันก็คือสองกับสาม
ครับ ครับ
อ๋อความหมายนี่เป็นสี่เด้อครับพี่น้อง เดี๋ยวแอดมินคอมเมอร์เชียจะเขียนให้ชัดเจนอีกครั้งหนึ่งครับผม
ครับ ครับครับครับ
บัดนี้ ถ้า สองมาล่ะครับพ่อ
อ่าสองมามันก็ติดสองแปดอยู่แล้ว
สองแปด
สองเก้าสองแปดเนี่ย
สองแปดสองเก้าครับผม
สองแปดสองเก้าเลย
ครับ สองแปดสองเก้า แล้ว สองหกนี่เด้อพ่อสองหกสามหกมันนี่เด้ได้บ่ สองหก
ขั้นสามมาเอากองค่อยซื้อเลขสามหกสามเจ็ดห้าสามนี่ซื้อที่ตัวนี้
อ๋อถ้าสามมากก็คือสามห้าสามหกสามเจ็ด ตั้งจะคือกลัวครับผมพอบอกเลยครับ
ครับ ครับ
อืม ประมาณนี้เนาะพ่อ
ครับ
แต่ว่า ตอนนี้ในใจพ่อนี่อยากจะจัดตัวใดครับครับผม
งวดนี้ว่าสิซื้อศูนย์สามกับศูนย์เจ็ด ถ้ามันออกนั้นแต่เฮาดับเรียกว่าอยู่เรียกจะออกศูนย์เจ็ดตัวเดียว
อ๋อครับผม พ่อเอาเลขศูนย์เจ็ดมักศูนย์เจ็ด
โตซี่โตซี่มันก็คักเลขศูนย์สามจังหวดนี้นะ
ครับ
บนล่างบนล่างศูนย์สามด้วย
อ๋อศูนย์สามศูนย์เจ็ดบนลัง
ครับ ครับครับ
ศูนย์ยังศูนย์ยังแบบ มีสิทธิ์มาอยู่บ่พอ ศูนย์นี่
ครับครับครับ
อืมศูนย์สามศูนย์เจ็ด ที่พอจะจัดหนักอยู่เด้อครับผม แต่ว่าเลขเด่นของพอสองกับสามนี่ รุดยากได้อครับผม โดยสถิติแล้ว
ครับครับ
หวยว่าห่างสี่กับแปดเนาะพอเนาะ สี่กับแปดกับมาสี่
ครับ
ครับสำคัญว่าสองนี่แหละพี่น้อง งวดนี้สองกับสามก็ลองหาตัวเด่นตัวดังมาประกบ
ขั้น ขั้นสองมาเพื่อพ่อซื้อได้สองเก้าสองแปดเนี่ย
สองเก้าสองแปด
ครับ
สามมากกับสามห้าสามหกสามเจ็ด ครับ
ครับ
ประมาณนี้เด้อครับผม เอาพ่อจังใดมือวันที่สิบห้า ลูกสิบห้าสิบหกนี่ลูกจะโทรหาอีกเด้อครับผม
ครับครับครับโทรมาได้ไหมอ่ะ
ครับ <laughs> ครับเอาโทรอีหลีพ่อวันนี้ ลูกจะพยายามอ่านโทรให้ได้เพราะว่า เพราะว่าจะเอาโศกเอาลาบน้ำพอแล้ว พอถึงเรียกดีคักแล้ว เอาพ่อลูกก็สิรบกวนพ่อส่ำนี้เด้อครับผม
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะพ่อ
ครับพ่อ
ขึ้นขึ้นเนี่ยฟันดีอยู่ขึ้น
โอ้
วันเนี่ย
ลูกก็ลืมถามเนาะพ่อเนาะพ่อฝันดี อัน
มันว่าเขามาจ้างเขามาจ้างไปขับรถเขา
ลอง ครับ
รถจะเริ่มกันนี่ละโอ้ยกูขับกูเป็นตัว เลขรถเขาแปดศูนย์สามลูก
อ๋อ แล้วพ่อได้ไปขับบ่ครับผม
เอาเขาจ้างไปขับรถ
ก็เลยไป
เอาว่าขับว่าเปลี่ยนกลับไปแล้วเขาอยู่มีเงี้ยไหน
อ๋อ แปดศูนย์สามทะเบียนรถ
แปดศูนย์สามรถเขาน่ะแปดศูนย์สาม
โอ้ของแม่ของแม่นพอจัดหนักเลยแม่ศูนย์สามพอ
ครับ
อ๋อที่มาพิจารณาเบิ่งเด้อครับผม เลขแปดศูนย์สาม
ครับ แต่ว่า
พอฝันดี
แต่ว่าใบลอตเตอรี่อยู่ในอำเภอนี่บ่มีที่ผู้ใดมาจากไหนบุ
ตัวใดพ่อ
มันตามนี่แล้ว
อ๋อ
ใบลอตเตอรี่ก็บ่บ่มีอยู่ในอำเภอนี่
เขาก็ <laughs> กวดเรียบหมดคือกันติพ่อ
บ่ได้ว่าแต่ไสบ่เรียกตัวเนี่ย
โอ้
ว่า
หาซื้อบ่ได้แล้วเด้อครับผมเลขตัวนี้
<laughs>
<laughs> พ่อก็ไปหาก็บ่มีนี่ติพ่อ
ที่บ่มีเขาขายแต่เขาได้มาแต่ไสบุ
โอ้
ว่าบ่รู้
พิจารณาเบิ่งเด้อครับพี่น้อง พอมีพิเศษให้
เขาว่า เขาว่าสิซื้อศูนย์สามมานั่นมันเขาก็ฝันเมื่อคืนนี้
ครับ
รถก็แล่นอยู่นำกันนี่แหละว่าแต่ว่าบ่ได้เบิ่งเลขรถเลขลาเขาจักเทื่อดอกคืนมาฝันดอกไปเบิ่งดอกแปดศูนย์สามมันนั่นเลข
ครับผม
เห็นเขามาซื้อใบลอตเตอรี่อยู่นี่เขาหาว่าซื้อเขาได้มาแต่ไส
<laughs> เอา
เขาจะว่าเขาจะว่าของเขาอีหลีเป็นจัง
<laughs> ครับผม เอาขอบพระคุณพอเด้อครับผมที่
ครับ ครับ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 
ให้ ลูกเป็นแนวทางเบิ่งครับ เอาพ่อนอนหลับฝันดีเด้อครับพ่อ
ครับครับฝนก็ฝนตกจะฝนตกดี
ครับ ครับผมเป็นตา
มัน ครับ
เป็นตาหลับดีอยู่พ่อ
ครับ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 
ครับผม ลูกก็สิรบกวนพ่อส่ำนี้ล่ะครับ สวัสดีครับผม
ครับครับครับ
สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อครับผม
ครับโทรมาหาเรื่อยๆนะ
ครับพ่อ
ครับครับครับ
ครับพี่น้องครับกับอันบอกก็พอหลองแล้วพี่น้องเนาะเพิ่นก็อันคือว่าละพี่น้องเพิ่นก็อายุหลายแล้วเพิ่นก็เห็นลูกเห็นหลานโทรไปหาเพิ่นก็ดีใจครับผมกับมีแนวทางมีโชคอ่ามีแนวทางมีเลขให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้พิจารณานำนะครับผมเอาครับกับพิจารณาเบิ่งเด้อครับผมสำหรับเลขของพ่อหลองอำเภอเพ็ญครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี ของเก่ามาเชียร์เด้อครับผมที่กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้กับเก่ามาเชียร์กับถูกหวยเรื่องเงินไปนำกันนะครับผมงวดวันที่ สิบหกพฤษภาคมหกสิบห้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ